โอ้โห หลังเกมเมื่อคืนนี้ดุเดือดเหมือนกันนะครับ เรามีคลิปที่คีแรน ทริปเปียร์นักเตะของนิวคาสเซิลครับ ไปตอบโต้กับแฟนบอลแบบดุเดือดเลยนะครับมาตามกันหน่อย ทางด้านของคีแรน ทริปเปียร์นะครับแบ็กจอมบุกของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเปิดเผยเหตุผลคลิปเผชิญหน้ากับแฟนบอลหลังเกมแพ้บอร์นมัธเมื่อคืนนี้ 2-0 นะครับเพราะต้องการชี้แจงว่านักเตะทุกคนเนี่ยทำเต็มที่หมดแล้ว ภายใต้สถานการณ์ที่กำลังเจออยู่ ภายหลังความพ่ายแพ้ที่วิตาลิตี้สเตเดียมเมื่อคืนนี้เหล่านักเตะนิวคาสเซิลนะครับเดินไปขอบคุณแฟนบอลที่อัฒจันทร์ตามธรรมเนียมแหละยังไงก็ตามก็ปรากฏคลิปทริปเปียร์เข้าใกล้ชิดกว่าปกติ พร้อมตอบโต้ใส่แฟนบอลแบบดุเดือดนะครับเดี๋ยวเราไปตามคลิปกันหน่อยว่าเป็นยังไงจัดมาฮะ โอ้โห ก็ตามนั้นเลยอารมณ์ร่วมสูงมากๆนะครับทางด้านของทริปเปียร์น่ะตะโกนถามแบบมีอารมณ์ก่อนที่โจลินตันเข้ามาจับแยกและเอ็ดดี้ฮาวก็พาเดินลงอุโมงค์นะครับสิ่งที่ทริปเปียร์ถามในคลิปเนี่ยบอกว่า คุณบอกว่าเราไม่ทุ่มเททุกอย่าง แล้วตอนนี้เรามีผู้เล่นบาดเจ็บเท่าไหร่ เรามีผู้เล่นบาดเจ็บเท่าไหร่เฮ้ยนะฮะโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ตามคำพูดเลยนะครับ คลิปนี้ถูกเผยแพร่ทั่วโลกออนไลน์ครับระหว่างให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ทริปเปียร์ก็เปิดเผยถึงเบื้องหลังเขาบอกว่า แน่นอนว่าแฟนบอลต้องมีอารมณ์ร่วมสูง พวกเขาเดินทางมาไกล และจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อดูเราลงแข่ง ผมเพิ่งพูดคุยกับหนึ่งในแฟนบอลเพื่อบอกว่าเราทุ่มเททุกอย่างแล้วในเกมนี้ เราไม่มีเหตุผลต้องตื่นตระหนก เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและอยู่ในเส้นทางทั้งแชมเปี้ยนลีกแล้วก็คาราบาวครับ วันนี้เราพ่ายแพ้และต้องขอโทษสำหรับผลการแข่งขัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราทุ่มเททุกอย่างแล้วภายใต้สถานการณ์ที่ต้องเจอ แล้วช่วงกลางสัปดาห์ตูนามี่เพิ่งเดินทาง 700 ไมล์ไปรับชมทีมแข่งแชมเปี้ยนลีกนะครับแพ้ดอร์ทมุนด์ 2-0 ทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวถูกถามถึงเหตุการณ์ของทริปเปียร์เหมือนกันเขาบอกว่า ผมเห็นเหตุการณ์และผมคิดว่าเป็นเรื่องอารมณ์ร่วมที่พุ่งสูงหลังจบเกม ทริปเปียร์ไม่เป็นไร เราไม่มีปัญหากับการสนับสนุนของแฟนบอล เราขอบคุณพวกเขามากและเราผิดหวังกับผลการแข่งขันเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวได้สัมภาษณ์กุนซือของนิวคาสเซิลนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเราต้องบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยต้องลงเล่นโดยขาดทั้งแดนเบิร์นสเวนบอตแมน แมตต์ชาเก็ต ยาคอบเมอร์ฟี่ คาร์ลอมวิลสัน อเล็กซานเดอร์ อิซักนะแถม 2 มิดฟิลด์อย่างซานโดร โตนาลีก็ติดโทษแบนการพนันส่วนบรูโน่ กิมาไรส์ก็ไม่เหลืองครบโควต้านะครับโอ้โห นั่นแหละครับขาดตัวหลักไปเยอะ ผลการแข่งขันก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับก็ต้องเข้าใจด้วย แล้วก็อารมณ์ร่วมของแฟนบอลก็สูงเหมือนกันที่ไปมีปากเสียงกับคีแรนทริปเปียร์ด้วยนะครับโอ้โหนั่นแหละครับทุกคนแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม